สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีลูกค้าที่รักทุกท่านนะครับอ่ะวันนี้ก็อัปเดตสินค้าอัปเดตรถแทรกเตอร์ให้ดูอีกเช่นเคยนะครับอ่ะรถแทรกเตอร์มือสองที่ร้านยังมีเยอะเหมือนเดิมนะครับอ่ะใครมองหารุ่นไหนอยู่ อยากได้รุ่นไหน โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับอ่ะส่วนเรื่องราคาก็จะบอกคร่าวๆว่ารุ่นนี้ราคารวมๆเท่าไหร่อ่ะรุ่นนี้ขายยังไงนะครับอ่ะแล้วก็อ่ะใครจะซื้อเงินผ่อนนะอ่ะให้มองสองยี่ห้อนะครับให้มองคูโบต้าแล้วก็ยันมานะยันมาจะเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะครับส่วนคูโบต้าใครจะผ่อนนะก็จะผ่อนรุ่นไหนให้ทักทายให้ถามเข้ามาอ่าราคารถก่อนผ่อนคือเท่าไหร่ดาวแล้วส่งยังไงอ่าลูกค้าจะได้เข้าใจเรื่องราคาเรื่องรายละเอียดของรถแทรกเตอร์นะครับอ่ะอัปเดตให้ดูกันนะครับอ่ะเริ่มต้นโดยสีแดงครับยันมาโซลิดยันมาโซลิดนะอ่ะตัวนี้เป็นขนาดห้าสิบแรงนะครับราคาก็อยู่ที่ ห้าแสน บาทผมมีอยู่สามคันอ่ะมีด้านหน้ามีผานหลังนะ ห้าแสน บาทดาวเริ่มต้นที่ ศูนย์บาทนะลูกค้ามีเยอะดาวเยอะนะครับอ่าแล้วก็บางคันจะถูกกว่านะอย่างเช่นคันนี้ก็ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับคันนู้น ห้าแสน นะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้ดาวที่ศูนย์บาทนะครับส่วนค่างวดอ่ะลูกค้าจะดาวเท่าไหร่ให้ถามอีกทีนึงอ่าคุณสมบัติคนซื้อต้องเป็นยังไงนะครับให้ถามอีกทีนึงครับมีที่ดินอ่าสี่ไร่ห้าไร่ซื้อได้ไหมอ่าถามอีกทีนึงนะครับอ่ะแล้วก็ต่อด้วย เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์สอง มีเยอะอยู่นะครับประมาณ หกเจ็ด คันนะครับนี่เลยนะครับอ่าใครที่ซื้อเงินสดให้แจ้งเข้ามาใครซื้อเงินผ่อนดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น ใครจะซื้อเงินสดนะราคาปรับลดให้เยอะมากๆนะครับอ่าเลือกราคาที่ประหยัดให้นะครับอ่าแมสซี่เฟอร์กูสันนะครับแมสซี่เฟอร์กูสันอ่ะอันนี้ขายแบบเงินสดนะลูกค้าอ่ะ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับแต่ถ้าลูกค้าจะผ่อนต้องดาวประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า สี่เจ็ดศูนย์เจ็ด ขนาด เจ็ดสิบสอง แรงม้านะครับอ่ะจอห์นเดียร์ ห้าศูนย์ห้าห้า เอ่อ ห้าศูนย์เจ็ดห้า ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี แล้วก็ ห้าสามหนึ่งศูนย์ นะอ่ะใครมองหาอยู่อ่ะตัวนี้เก่าหน่อย สองแสนเก้าหมื่น ตัวนี้อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น แล้วก็ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี อันนี้สวยเลยนะครับก็ขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทนะครับอ่ะใครมองหาอยู่ก็อ่าเข้ามานะครับอ่ะนี่สภาพเท่ารถใหม่เลยนะครับว่าจะไม่คุยแล้วเมื่อวานนี้ทำคลิปไปแล้ว <laughs> อ่ะ ที ที สามจุดสี่ศูนย์ นะครับสภาพเท่ารถใหม่เลยอ่ะราคานะครับราคานะครับอ่า สี่แสนเก้าหมื่น ไม่ขายขาย สี่แสนหกหมื่น สภาพเท่ารถใหม่เลยนะอ่านี่ดูสีใบมีดไม่ถลอกทั้งคู่เลยนะครับอ่ะเริ่มต้นที่ สี่แสนหกหมื่น บาทนะครับราคาปรับลดให้นะครับอ่าแล้วก็กลุ่มคูโบต้านะคูโบต้าห้าสิบแรงเสี่ยอ้วนมีทุกราคาเลยนะเริ่มต้นที่ สามแสนสามหมื่น นะครับแพงสุดก็ ตามคุณภาพรถเลยนะครับอ่าแล้วก็นี่ก็สวยเหมือนกันอ่า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ห้าแสนสองหมื่น บาท ดาวที่หมื่นสองหมื่นได้นะครับคันนี้ดาวสุดถูกสุดแล้วนะครับเดี๋ยวเก็บงานก็ก็จะสวยเหมือนกันแต่ยังไม่ได้เก็บงานนะครับแล้วก็อ่ะถ้าใครอยากได้ถูกๆก็มีอยากได้แพงๆก็มีราคามีราคาเริ่มต้นแล้วก็ราคาแพงนะครับมีทุกราคา <laughs> ทุกสภาพนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด อ่าราคาเริ่มต้นก็ สามแสนสามหมื่น นะครับอ่าคันแพงสุดก็มีคันถูกสุดก็มีนะครับอ่า ลูกค้างงไหมล่ะ <laughs> เสี่ยอ้วนพูดเองก็ยังงงเองอ่า เอ็ม ยู สี่สิบเก้า นะครับมี สี่แสนแปดหมื่น มี ห้าแสนเก้าหมื่น มี ห้าแสนแปดหมื่น นะครับมีหลายคันเลยนะครับ เอ็ม ยู ห้าสิบห้า มีสองคันนะครับมี สามแสนเก้าหมื่น แล้วก็คันนี้เลยสภาพเท่ารถใหม่นะ สี่แสนแปดหมื่น นะครับ ใครมองหา เอ็ม ยู ห้าสิบห้า อ่าก็โทรมาอันถัดไปก็ เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด นะครับมี แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับมีทุกสภาพทุกราคาเลยอ่าสี่สิบแรงเซเว่นมีราคา สองแสนแปดหมื่น อ่ามี สามแสนห้าหมื่น มี สามแสนสามหมื่น มีทุกราคาเลยนะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด อ่ะใครอยากได้ก็ก็ถามเข้ามานะครับอ่าแล้วก็ยันมาที่เป็นอ่าตัวเจ็ดสิบห้าแรงเซเว่นเหลือหนึ่งคันนะครับราคา ห้าแสนแปดหมื่น บาทอ่าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตระกูล วาย เอ็ม กับ อี เอฟ นะครับ วาย เอ็ม อี เอฟ ก็มีห้าสิบเอ็ดแรงแล้วก็มีห้าสิบเจ็ดแรงนะครับมีล้อโตด้วยคันนี้คือล้อโตนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทครับ อ่ะใครมองหารุ่นไหนอยู่ให้โทรหานะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับแทรกเตอร์มือสองที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับอ่ะโทรหาเซเว่นได้เลยนะครับอ่า ประมาณนี้นะครับอ่ะใครอยากได้ วาย เอ็ม สภาพเท่ารถใหม่ก็มีอย่างคันนี้นะครับสิบเจ็ดชั่วโมงนะครับ ห้าแสนสี่หมื่น บาทนะครับอ่าหรือจะเลือกคันที่ถูกลงมาคันด้านหลังนะครับก็ อ่าก็สวยอยู่นะ อ่าจากราคา สี่สิบแปด เซเว่นก็ปรับลดราคาเหลือ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน ให้นะครับก็เข้ามาเลือกเอานะครับรถมีเยอะมากๆนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับแทรกเตอร์มือสองที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับเดี๋ยวบ่ายๆจะมารีวิวรุ่น M ให้ดูนะครับรุ่น M M แล้วก็มี M เอ็ม เก้าห้า เอ็ม แปดห้า เอ็ม แปดแปด นะครับอ่ะเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ